ผศ.ชุลีนะคะ วิชาแคลคูลัส หนึ่ง บทที่ หก หัวข้อที่ หกจุดสาม การหาปริพันธ์ของฟังก์ชันอดิสัย ตอนที่ 5 ตัวอย่างนี้นะคะ นักศึกษาก็มาดูอันนี้นะอันนี้เป็นพวก integrate ตัวที่เป็นฟังก์ชันตรีโกณแหละนะคะ เรามีสูตรอันนี้อยู่นะคะ integrate sin u du integrate sin ได้ลบ cos u บวกกับ c นะคะสูตรอันนี้ตอนสอบมีให้นะคะอ่าก็จะได้ว่าหน้าตานี้ก็คือ sin u u ของเราคือตัว x นะมันก็จะคำตอบก็คือ integrate sin x dx มันก็เท่ากับลบด้วย cos x บวกกับ c ตอบนะคะ ต่อไปอันนี้ก็ง่าย ต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้ก็ใช้สมมุติ u เอาแล้วกัน ก็ทำเหมือนเดิมนะก็จะได้ว่าสามไว้ข้างหน้า ข้างที่ดึงไว้ ก็ได้มาเป็น cos สอง x dx นะคะเรามีสูตรอันนี้ integrate cos u du มันเท่ากับ sin u บวกกับ c นะคะ ก็แสดงว่าเราต้องให้ u เท่ากับตัวนี้ cos u cos u สมมติ u ให้ u เท่ากับ สอง x du by dx ก็เท่ากับ d สอง x by dx เท่ากับสองถ้าเหมือนเดิมนะเราจะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสอง du เท่ากับ dx เท่ากัน ก็เปลี่ยนคืนให้มันซะสาม integrate cos สอง x dx ก็ได้เท่ากับสาม integrate cos u นะ cos u อันนี้กับนี้เท่ากันหนึ่งส่วนสอง du นะคะ ก็ได้เท่ากับเอาหนึ่งส่วนสองไว้ข้างนอก ก็ได้เป็นเศษสามส่วนสอง cos u อืม ลืม cos สอง x ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัว u ซะนะ เป็น u cos u อันนี้ไว้ข้างนอก ก็ได้เป็น cos อันนี้ แล้วก็ du มันก็เข้าสูตร cos u du ก็ได้ sin u ก็ได้เป็นเศษสามส่วนสอง sin u บวกกับ c นะคะ เพราะฉะนั้น u ก็ต้องเปลี่ยนคืนให้มันก็เป็นสามส่วนสอง sin u u ของเราคือ สอง x บวกกับ c นะคะอุ้ยลืมดูเวลา ต่อไปข้อที่สาม อันนี้ นะคะ แล้วก็จัดใหม่ หน้าตาก็คืออันนี้ integrate tan ห้า x กำลังสอง คูณอยู่กับ x dx นะคะ เรามีสูตรนี้ integrate tan u du นะคะ integrate tan u du ก็เท่ากับ ln ของ absolute ของ sec u บวกกับ c นะคะ ก็จะได้ว่า tan u ให้ตัวนี้เป็นตัว u ให้ u เท่ากับ ห้า x กำลังสอง du by dx เท่ากับ สิบ x เพราะนั้นเศษหนึ่งส่วนสิบ du เท่ากับ x dx เท่ากันเลย นะคะ มันก็ integrate tan ห้า x กำลังสอง x dx มันก็ได้เท่ากับ integrate tan u อันนี้กับนี้เท่ากัน หนึ่งส่วนสิบ du นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบ tan u du ก็ใช้ใช้สูตรอันนี้ออกมา ก็ได้เป็น หนึ่งส่วนสิบ ln absolute ของ sec u บวกกับ c นะคะ มันก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ ln absolute ของ sec u ของเราคือ ห้า x กำลังสอง บวกกับ c ข้อที่สี่ cos ax นะ มันก็น่าจะเป็น cos u นะคะ integrate cos u du integrate cos u integrate cos ได้ sin นะได้ sin แล้วก็บวกกับ c นะคะ มันก็ได้ว่าอันนี้ก็ให้ u เท่ากับ ax นะคะ du by dx ก็เท่ากับ dax by dx a เนี่ยก็คือค่าคงที่ใดๆเหมือนเลขสองอ่ะ ก็คำตอบก็คือ a dx by dx เท่ากับหนึ่ง เอานี้คูณขึ้นไปก็เป็นเศษหนึ่งส่วน a du เท่ากับ dx integrate cos ax dx เท่ากับ integrate cos ตรงนี้คือตัว u cos u อันนี้กับอันนี้เท่ากัน เศษส่วน a du นะคะ เศษหนึ่ง a เหมือนค่าเหมือนเศษหนึ่งส่วนสองเป็นค่าคงที่ดึงไว้ข้างนอกเลย หนึ่งส่วน a integrate cos u du นะคะ มันก็ได้เท่ากับแทนค่าไปในสูตรก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วน a sin u บวกกับ c เปลี่ยนคืนให้มันซะ เศษส่วน a sin u u ของเราคือ ax ข้อต่อไปอันนี้ นะคะ cosec เราก็มีสูตรนะคะ integrate cosec u du integrate cosec u du นะคะ มันก็ได้เท่ากับ ln absolute ของ cosec u ลบด้วย cos u บวกกับ c นะคะ สมมติ u เราก็ให้ u เท่ากับ สอง x ลบหนึ่ง ไม่ต้องใส่วงเล็บอ่ะใส่ก็ได้ ใส่ไปแล้ว ก็จะได้ว่า du by dx เท่ากับ d ของ สอง x ลบหนึ่ง by dx diff อันนี้ได้ สอง ก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสอง du เท่ากับ dx เท่าพอดีกันแหละนะคะ เพราะฉะนั้นยกโจทย์มาทำเป็น สอง x ลบหนึ่ง มันก็ได้เท่ากับ integrate ของ cosec u ตัวนี้คือ u นะ ตัวนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง du มันก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง integrate cosec u du ก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง integrate cosec ได้มาเป็น ln แทนค่าตามสูตรเลย ln ของ cosec u ลบด้วย cos u บวกกับ c นะคะ เปลี่ยนคืนให้มันซะ หนึ่งส่วนสอง ln absolute ของ cosec u ของเราคือ สอง x ลบหนึ่ง ลบด้วย cos สอง x ลบหนึ่ง บวกกับ c ตอบ ข้อที่หก อันนี้นะคะ มันก็จัดใหม่ ก็ได้เป็นนี้ integrate cos สาม x กำลังสาม x กำลังสอง dx นะ มันก็ได้เป็น integrate ของ cos u du integrate cos u du มันก็จะได้เท่ากับ ln absolute ของ sin u บวกกับ c นะคะ cos u ให้ตัวนี้เป็นตัว u cos u เดี๋ยวมันจะมาออกที่นี่เอง ให้ u เท่ากับ สาม x กำลังสาม du by dx เท่ากับ เก้า x กำลังสอง เศษหนึ่งส่วนเก้า du เท่ากับ x กำลังสอง dx ตัวพอดีเลย นะคะ มันก็จะได้เท่ากับยกโจทย์มานะ ได้มาเป็น cos u ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน เศษหนึ่งส่วนเก้า du เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนเก้า cos u du ก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเก้า cos แทนค่าในสูตรตัวนี้ ln absolute ของ sin u บวกกับ c มันก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเก้า ln absolute sin sin u u ของเราคือ สาม x กำลังสาม บวกกับ c ตอบนะคะ ต่อไปอันนี้ ก็ cos มันก็น่าจะเป็น cos u ใช่ไหมคะ ก็ integrate cos u du integrate cos ได้ sin sin u บวกกับ c มันก็จะได้มาให้ u เท่ากับ สาม ลบด้วย ห้า x du by dx เท่ากับ diff อันนี้ ได้ศูนย์ได้ลบห้าคำตอบตรงนี้ก็คือลบห้า ก็จะได้ว่าลบเศษหนึ่งส่วนห้า du เท่ากับ dx พอดี ยกโจทย์มาทำใหม่ cos u ลบหนึ่งส่วนห้า du เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนห้า cos u du เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนห้า sin u บวกกับ c แทนค่า u คืนให้มันซะ นะคะตอบ ต่อไป อันนี้ อันนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าอันนี้เปลี่ยนใหม่ซะ เป็นอันนี้ ก็ integrate sin อ่า root x คูณด้วย x กำลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง dx ตรงนี้เปลี่ยนเป็นกำลังแล้วยกขึ้นไปข้างบน ข้อนี้มันก็ต้องเป็น sin u ตัวนี้คือตัว u นะคะ integrate sin u du integrate sin ได้ลบ cos cos u บวกกับ c นะคะ ข้อนี้เราก็จะให้ u เท่ากับ root x sin u นะ root x ซึ่งมันก็ได้เท่ากับ x กำลังหนึ่งส่วนสอง du by dx ก็คือ d x กำลังหนึ่งส่วนสอง by dx ก็คือ n x กำลัง n ลบหนึ่ง ก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบหนึ่งส่วนสอง หรือเขียนใหม่ก็คือหนึ่งส่วนสอง root x กำลังติดลบเอาไว้ข้างล่างซะ อันนี้ครูเอาสองคูณไขว้ขึ้นไปฝั่งนี้สอง du เอา dx คูณขึ้นมาก็เป็นหนึ่งส่วน root x dx นะคะจริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้จัดใหม่ อันนี้อันนี้ยกอันนี้มาแล้วกัน ก็ได้มาเป็น integrate sin root x คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน root x dx ไม่ต้องเอาขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้ ใช้ตัวนี้กับตัวนี้ เราจะเห็นว่ามันจะพอดี นี่ไง นะคะ ก็ได้เท่ากับ integrate ของ sin root x คือตัว u ถูกไหม ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน สอง du นะคะ มันก็ได้มาเป็นเท่ากับเท่าไหร่คะสอง integrate ของ sin u du มันก็ได้เท่ากับสอง integrate sin ได้ลบ cos ลบ cos u บวกกับ c มันก็ได้มาเป็นลบด้วยสอง cos u u ของเราคือ root x บวกกับ c ข้อที่สอง อันนี้นะคะ อันนี้ก็มันก็ตรงเนี้ยเราเขียนใหม่เป็นหน้าตานี้จะดีกว่า จะเข้าใจง่ายกว่า ก็คือ sin x ทั้งหมดยกกำลังสามตัวนี้นะเขียนแทนได้แบบนี้ได้นะคะ คูณด้วยเท่ากับนะ คูณด้วย cos x dx เราก็มองว่ามันน่าจะใช้สูตร u กำลัง n เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นตัวนี้เองนะคะ integrate u กำลัง n du เท่ากับ u กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งแล้วบวกกับ c นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ให้ u เท่ากับ sin x นะคะ u เท่ากับ sin x ให้เท่ากับตัวนี้นะ ใช้สูตร u กำลัง n เราก็จะได้ว่า du by dx ก็คือ d sin x by dx diff sin ได้ cos x dx by dx เท่ากับหนึ่งกูเอานี้คูณไขว้ขึ้นไป ก็เป็น du เท่ากับ sin x dx นะคะ ก็จะได้นี้มา sin x dx นะคะ เพราะนั้นเราก็ยกโจทย์ตรงนี้มานั่งทำใหม่ ก็ integrate sin x ทั้งหมดยกกำลังสาม cos x dx ก็ได้เท่ากับ integrate นี้ก็คือ u กำลัง n ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน ให้ u ว้าว เขียนผิดเขียนผิดตรงนี้คือ cos เอาใหม่เอาใหม่ diff sin ได้ cos อันนี้คูณไขว้ขึ้นไปมันก็ต้องเป็น cos x dx ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน ก็คือ du มันก็ได้มาเป็นเท่าไหร่คะ u กำลังสี่ส่วนสี่ บวกกับสี่ แต่ u ของเราเนี่ยคือ sin x ก็เป็น sin x ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วนสี่ บวกกับ สี่ ตัวนี้เราเขียนใหม่ได้เป็นอันนี้ก็ได้ sin กำลัง สี่ x ส่วนสี่ บวกกับสี่ นะคะเพราะนั้นตรงนี้เรากลับไปกลับมาได้ นะรูปนี้ก็ได้รูปนี้ก็ได้แต่ถ้าพอตอนที่เราจะทำตรงนี้ถ้าเป็นรูปนี้เราจะมองยากถ้าเราเปลี่ยนเป็นนี้เราจะมองง่ายก็คือ u กำลัง n u กำลัง n เนี่ยจะมองง่ายกว่า ที่จะมองตรงนี้ถ้านักศึกษามองออกนักศึกษาก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นรูปนี้ ก็คือแทนได้เลยมองว่าตัวนี้คือ u กำลัง n n คือเลขสาม แต่ถ้าเปลี่ยนอันนี้คือว่ามันจะดูง่ายกว่า นะเพราะนั้นตรงนี้เขียนเป็นอันนี้สามารถเขียนแทนได้ด้วยกันได้ นะคะคำตอบก็จะคือแค่นี้เหมือนกัน ก็เขียนแทนด้วยกันได้นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่สาม อันนี้มันน่าจะได้มัน e กำลัง u นักศึกษาต้องทำการบ้านนะคะไม่ทำการบ้านมันจะมองไม่ออกว่าจะหยิบสูตรไหนมาใช้นะคะก็ได้เป็น e กำลัง u บวกกับ c เพราะนั้นแสดงว่าให้ u เท่ากับ sin x du by dx ก็ diff sin นะมันจะโยงระหว่างบทที่ห้ากับบทที่หกนะ diff sin ได้ cos cos x นะคะมัน du ก็เท่ากับ cos x dx ตัวเท่ากันพอดีเลย นะคะยกโจทย์มาทำ e กำลัง sin x คูณด้วย cos x dx มันก็ e กำลัง u ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน du มันก็คือ e กำลัง u บวกกับ c เปลี่ยนคืนให้มันซะก็เป็น e กำลัง sin x บวกกับ c ตอบ ข้อที่สี่ นะคะ อันนี้ มันก็น่าจะเป็น a เราเห็นนี่เป็นค่าคงที่นะคะ a กำลัง u พอเราได้ตัว u ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมาออกตรงนี้เองอ่ะนักศึกษาลองดูนะ อินทิเกรต a กำลัง u du ก็คือ a กำลัง u ส่วน ln a บวกกับ c นะคะให้ u ให้ u เท่ากับ cos สอง เอ็กซ์ มันจะได้เป็น a กำลัง u เพราะนั้นตัวนี้คือตัว u du by dx ก็เท่ากับ d ของ cos สอง เอ็กซ์ by dx diff cos ได้ลบ sin ลบ sin สอง เอ็กซ์ ลบ sin u du by dx มันก็ได้มาเท่าไหร่ลบด้วย sin สอง เอ็กซ์ diff สอง เอ็กซ์ ได้สอง นะคะ หรือเขียนใหม่ก็คือลบด้วยสอง sin สอง เอ็กซ์ นะคะตรงนี้คือ du by dx เอา dx คูณไขว้ขึ้นไป ลบเศษหนึ่งส่วนสอง du เท่ากับ sin สอง เอ็กซ์ Dx จากนี้คูณขึ้นไปฝั่งนี้นะคะ ยกโจทย์มาทำใหม่ เปลี่ยนทุกอย่างให้อยู่ในรูปของตัว u ให้หมด ซากำลัง u ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน เปลี่ยนเป็นตัวนี้ซะ มันก็คือเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสอง a กำลัง u du มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง a กำลัง u ส่วน ln a นักศึกษาต้องระวังนะคะ a คือเลขสองนะ บวกกับ c จากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนคืนให้มันซะ ก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง a กำลัง u u ของเราคือ cos สอง x นะ u ของเราคือ cos สอง x เราเปลี่ยนให้มัน เราจะเห็นว่านักศึกษาก็จะดูนะมันก็จะวนๆเหมือนเดิม เปลี่ยนสูตรใช้นะคะต่อไป ข้อนี้ ข้อนี้ก็จัดใหม่ อันนี้ก็คือ sin x ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย cos x แต่นักศึกษาทำการบ้านบ่อยๆ นักศึกษาจะจัดเทอมได้ แล้วก็จะดูได้เนี่ยก็ต้องใช้ u กำลัง n u กำลัง n พอเรา diff sin เดี๋ยวมันได้ cos เองนะคะ u กำลัง n du เท่ากับ u กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งบวกกับ c เพราะนั้นเราก็ให้ u เท่ากับ sin x u กำลัง n ให้ u เท่ากับตัวนี้ ก็จะได้ว่า du by dx diff sin ได้ cos x เพราะนั้น du เท่ากับ cos x dx นะคะ เท่าพอดีละ ก็ยกโจทย์มาทำ ก็ได้เป็น integrate ของ sin sin x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง cos x dx มันก็ได้เท่ากับ อืม integrate นี้ก็คือ u ที่เราสมมติไว้ u กำลัง n cos x อันนี้ก็คือ du เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ u กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งบวกกับ c มันก็คือ u กำลังอันนี้ก็คือเศษสามส่วนสองหารด้วยสามส่วนสองบวกกับ c เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็คือเศษสองส่วนสาม u กำลังเศษสามส่วนสองบวกกับ c แต่ u อะโจทย์ไม่รู้ว่าคืออะไร เราก็ต้องเอามาคืนแทนที่ให้มันหนึ่งส่วนสามส่วนสอง sin x ยกกำลังเศษสามส่วนสองบวกกับ c ตอบ นะคะ อันนี้ก็ นักศึกษาก็ไปทำ แบบหัดที่ หกจุดสอง ตรงนี้นะคะ ทำหมดเลย นะยกเว้นข้อยี่สิบเก้ากับสามสิบ มันจะยากหน่อยไม่ต้องทำนอกนั้นนักศึกษาน่าจะทำได้นะคะ อ่ะมาลองดูไหม ทีละหน่อยไหมคะอ่ะลองค่อยๆไล่เดี๋ยวครูจะไล่ว่า อันไหนใช้สูตรอะไร ทีละข้อนะคะอ่ะ นักศึกษาดูแล้วกันอ่ะอย่างเช่นข้อนี้ ไล่ทางด้านซ้ายก่อนแล้วกัน นะคะอย่างเช่นข้อนี้ มันก็น่าจะเอา x กำลังสองไว้ตรงนี้ตรงนี้ก็คือ e กำลัง u นะคะหรืออย่างเช่นข้อนี้นักศึกษาก็ต้อง integrate ทีละเทอม ใน integrate e กำลังสอง x dx ลบด้วย integrate e กำลังลบสอง x dx แล้วก็ e กำลัง u แต่ละอัน อย่างเช่นข้อนี้ ข้อนี้นักศึกษาต้องใช้ตัวนี้เป็นตัว u นะแล้วก็ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วน u เดี๋ยวมันจะมาออกตัวนี้เอง นะอันนี้ใช้ integrate เศษหนึ่งส่วน u du นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นะคะเอาหนึ่งส่วน x มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ตัว u คือ ln x นะคะให้ u คือ ln x มันจะ e นี่เป็นค่าคงที่ นักศึกษา e ไว้ข้างนอกได้เลย นะก็ตรงนี้ถ้าจัดใหม่ก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็น e integrate อ่าหนึ่งส่วน ln x คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน x dx เห็นไหมถ้าครูจัดให้นักศึกษาเนี่ยนักศึกษาก็จะดูง่าย นะ e ไว้ข้างนอกนะเห็นไหมเศษหนึ่งส่วน u ให้ u คือตัวนี้ เดี๋ยวมันจะมาออกตัวนี้เอง ข้อนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ ต้องใช้สูตร a กำลัง u integrate a กำลัง u ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมาได้ตรงนี้เองนะ ข้อนี้ใช้สูตร a กำลัง u นะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเอง อันนี้ก็ ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วน u ให้ตัวตัวนี้คือตัว u diff แล้วมันจะได้ที่นี่เอง อย่างนี้ข้อนี้ก็เหมือนกัน ข้อนี้ให้เอาเรา a ไว้ข้างนอก เรา a ไปไว้ข้างนอก ก็ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วน u เศษหนึ่งส่วน u du นะคะ ข้อนี้ก็อ่ะมาถึงตรงนี้ ข้ามมาฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดอัน หรืออย่างเช่นข้อนี้เนี่ย ข้อนี้นักศึกษาต้องกระจายตรงนี้ออกมาก่อน เพราะตรงนี้มันยังยกกำลังสองอยู่ก็ integrate ไม่ได้ พอกระจายตรงนี้มาแล้วก็ integrate ทีละเทอม นะตรงนี้กระจายมาก่อน หรือเช่นข้อนี้ก็เหมือนกัน ข้อนี้ตรงนี้ก็คือ u กำลัง n ให้ตัวนี้เป็นตัว u กำลัง n มันเดี๋ยวมันจะออกตัวนี้เอง นะคะอันนี้นะ u เป็น u กำลัง n นะคะ หรืออย่างเช่นข้อนี้ ข้อนี้ก็ อืม อันนี้ให้นักศึกษาให้ตัวนี้คือตัว u ข้างบนคือ u จัดใหม่นะ คืออันนี้ integrate อันนี้ก็คือ หนึ่งบวกด้วยสอง ln x คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน x dx นะใช้ u กำลัง n พอสมมติตัวนี้เสร็จเดี๋ยวมันจะมาออกที่เหลือนี่เอง นะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือ เอา อันนี้ก็จะได้ได้มาเป็นอันนี้ integrate อย่างนี้ a x กำลังสองลบหนึ่ง คูณด้วย x dx a กำลัง u เดี๋ยวมันจะมาได้ที่เหลือนี่เอง นะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ a กำลัง u เหมือนกัน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูทเป็นเลขยกกำลังซะ อันนี้ก็ต้องใช้สูตร e กำลัง u มันจะมาออกตรงนี้เอง นะอันนี้ก็ integrate ทีละเทอม นะคะอ่ะตรงนี้มาเรื่องไซน์แล้วนะ เพราะนั้นทำหมดเลยนะคะ ยกเว้นข้อ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ ที่มันจะยากหน่อยนอกนั้นไม่ยากหรอก นะอันนี้ก็คือ sin u อันนี้ก็คือ sec เนี่ยเนี่ยพวกนี้ตามตัวมันเลยไม่ยาก นะคะ อันนี้ก็เขียนใหม่ก็คืออันนี้ ก็ integrate อะไรคะ cos x กำลังสอง คูณด้วย x dx ก็คือ cos integrate cos cos u ให้ u คือตัวนี้ เดี๋ยวมันจะมาออกตรงนี้เอง นี่อย่างเงี้ยนักศึกษาต้องไปฝึกทำ นะหรืออย่างเช่น integrate นี่ก็คือ e กำลัง u e กำลัง u เดี๋ยวมันจะมาได้อันนี้เอง นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ อันนี้มันจะมี อันนี้ไม่ต้องทำแล้วกัน มันต้องใช้กฎอีกอันหนึ่ง ซึ่งมันซับซ้อนกว่า ไม่ต้องทำ ยี่แปด อ่ะ อ่ะ ยี่แปด ยี่เก้า สามสิบ ไม่ต้องทำแล้วกัน นะทำ ทำถึงแค่ข้อ ยี่สิบหก พอ นะ ตรงนี้ไม่ต้องทำ อันนี้ก็ใช้สูตรเลยคะ a กำลัง u ไม่ ไม่ใช่ อันนี้ cos มันจะได้นี้ ก็ integrate ของ cos สองกำลัง สาม x คูณด้วยสองกำลัง สาม x dx cos u ให้ตัวนี้เป็นตัว u เดี๋ยวมันจะมาได้อันนี้เอง นะคะ เพราะฉะนั้นทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบหก อันนี้นะ ทำข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบหกนะคะ